แล้วพอถึงวันเด็กเนี่ยนะคะผู้ปกครองก็จะต้องพาเด็กๆเดินทางจากบ้านไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆและการเดินทางนี้ก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เวลาไปกับผู้ปกครองการสวมหมวกนิรภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะติดตามกับพี่จ้อจราจรเลยค่ะ
ใช่ครับคุณเอิญครับใกล้วันเด็กแล้วนะครับจอจราจรขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางและความปลอดภัยของเด็กๆซะหน่อยนะครับ มาครับ สวัสดีครับกิติพันธ์นุไตยกุลนะครับจอจราจรของท่านในช่วงของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับใกล้วันเด็กแล้วนะครับผมขอนำเสนอเรื่องราวความปลอดภัยเกี่ยวกับเด็กๆสักหน่อยครับ สองพันหกร้อย คนนะครับของจำนวนนักเรียนครับเป็นจำนวนนักเรียนที่เสียชีวิตต่อปีนะครับในอุบัติเหตุทางถนนครับและหนึ่งในนั้นเป็นจำนวนหนึ่งนะครับที่เดินทางโดยที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับอาจจะไปกับคุณพ่อคุณแม่และไม่สวมหรือบางท่านน้องๆบางท่านขับจักรยานยนต์ไปแล้วก็ไม่สวมเช่นเดียวกันหนึ่งล้านสามแสนคนของนักเรียนเหล่านั้นครับมีเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สวมหมวกกันน็อกตัวเลขน้อยมากนะครับติดตามสักครู่ชิ้นนี้ครับจากคุณมุกรวีศรีใหญ่ครับ
ก็ปกตินั่งรถก็ไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้ว เพราะก็ไม่ค่อยได้นึกว่าต้องจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ใส่แล้วมันเจ็บหัวแล้วมันก็ รำคาญด้วยอะค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนเรื่องการสวมหมวกนิรภัยของเด็กๆที่ดูเหมือนจะเป็นพฤติกรรมที่ถูกละเลยจนเคยชิน จากการสำรวจข้อมูลการเดินทางของเด็กไทยพบว่ามีเด็กๆซ้อนรถจักรยานยนต์มากถึงหนึ่งล้านสามแสนคน แต่มีเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สวมหมวกนิรภัย โครงการ เซเว่น เปอร์เซ็นต์ Project จาก Save the Children และอีกหลายหน่วยงานจึงพยายามร่วมกันชี้ให้เห็นปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนนโดยการจัดกิจกรรมและรณรงค์เรื่องการสวมหมวกนิรภัยของเด็กๆ
กิจกรรมที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นโครงการที่ทาง เซเว่น เปอร์เซ็นต์ Project นั้น พยายามที่จะปลูกฝังให้เด็กๆนั้นมีวินัยในการขับขี่ แล้วก็รู้จักการใส่หมวกกันน็อกที่ถูกวิธีอีกด้วยค่ะ
นอกเหนือจากการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ครอบครัวและโรงเรียน คือสถาบันที่สามารถแนะนำวิธี และสร้างค่านิยมการสวมหมวกนิรภัยปกป้องศีรษะตนเอง ได้อย่างใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุด
จะเห็นได้ว่าผู้โดยสารเนี่ย ใส่น้อยมากเมื่อเทียบกับคนขับไม่น่าเชื่อนะว่ามี พ่อแม่นะที่ใส่หมวกนิรภัยโดยที่ลูกไม่ได้ใส่ นะทางความรู้เดี๋ยวนี้ทุกคนรู้หมดว่ามันป้องกันได้ลดการตายได้ลดการพิการได้นะแต่ทั้งหมดนี่ยังคงอยู่กับวิถีชีวิตที่เคยชินนะ
แม้ว่าไทยจะมีกฎหมายเรื่องการสวมหมวกนิรภัยที่ไม่ชัดเจนกับเด็กในทางปฏิบัติ แต่พ่อแม่คือบุคคลสำคัญที่สุดที่จะมองเห็นคุณค่าชีวิตของลูกรัก ให้ลูกสวมหมวกทุกครั้งก่อนเดินทาง
อยากให้พวกเพื่อนทุกคนใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยครับ
ครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนสวมนะครับคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะครับท่านสวมแล้วถูกต้องแล้วครับแต่ลูกหลานของท่านต้องสวมด้วยนะครับและหมวกที่ดีนั้นต้องให้กระชับและพอดีนะครับถ้าหากว่าใหญ่ไปหรือว่าคับไปเด็กๆเจ็บหัวนะครับข้อความนี้ถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่าวันนี้กองทัพนั้นมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์นะครับเนื่องในวันเด็กแห่งชาติครับวันนี้ณขณะนี้นะครับมีการเคลื่อนย้ายอยู่นะครับจากราชบุรีปราจีนสระบุรีนะครับเข้ามาที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เพราะฉะนั้นรถใหญ่นะครับเพชรเกษมปิ่นเกล้านครชัยศรีราชวิถีวิภาวดีรังสิตพหลโยธินถนนทหารปฏิพัฒน์แจ้งวัฒนะติวานนท์นะครับอาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับเพราะว่ารถขนยุทโธปกรณ์นั้นจะมีขนาดใหญ่อาจจะมีการกินเลนบ้างเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะครับขับรถดีๆช้าๆเว้นระยะห่างไว้นะครับนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆนะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะครับกลับไปที่สามท่านนะครับให้กระชับนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่จ้อ